ครับกับสวัสดี FC ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับ รอบ หลังจากหวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะครับก็ เฮาก็มาตามต่อ ของ รัฐบาลไทยรอบวันที่1กรกฎาคมนะครับ2566เลขออกวันเสาร์นะครับเด้อหวยรัฐบาลไทยรอบสิมา ก่อนเฮาสิเบิ่งตัวเลขตามตัวเลขแนวทางเฮาก็มาเบิ่ง อัปเดตไอ้ตอนนี้ช่างกำลังทำงานนะครับทำงาน เฮ็ดฐานพระแม่ธรณีนะครับ ครับผมจะพาพี่น้องเขามาเบิ่งนำกันก็กำลัง เริ่มงานแต่มื้อนี้ครับเริ่มงานแต่มื้อนี้
แปะไว้
ขีดเลย
ขีดไล่เงาไว้ไล่เงา เออพ่อ
ครับก็นี่ก็คือ
เดี๋ยว
บริเวณที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับก็
มันสูง เดี๋ยวจะเป้าลูกพี่อยู่บ้างไหมลูกน้องกันเนี่ย
สร้างหัวก็เริ่มลงมือนะครับ
คนที่มัน
อุปกรณ์อิหยังก็ซื้อมาทยอยมาเรื่อยนะครับ อุปกรณ์ ขาดเหลืออะไรก็จังค่อยต่อเติมไปเรื่อยนะครับ คุยกันไปจักหน้อยครับจังค่อยเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ให้มันครบเวลาครบ อันนี้เฮาจังค่อยเบิ่งในรอบ ท้ายคลิปนะครับ รอบท้ายคลิป <coughs> ก็โชว์ให้เบิ่งพอเป็นน้ำจิ้มก่อนครับ สำหรับหวยรัฐบาลไทยรอบสิมานะครับเด้อ
ไอ้วะ หลอดมาก สามเหลี่ยมเงาอยู่ดอกตัวเงาก็ได้ ก็ได้เนี่ย โอเค ไป
เอาทางนั้นได้ขีดเอาทางง่ายทางเดียว ทางไหนเลย ทางไหน
เอาทางนี้ทางหน่อย อนุรักษ์ไว้ เขาถือว่าเอา หาใจกลางเลยน้ำ
จับแม่ทั้งทีตลอดนั่นนะ จับสามเหลี่ยม
สร้างใหญ่ครับใส่เสือสีไล่ๆ <laughs> สร้างใหญ่มีอยู่สองสร้าง <laughs> สร้างหน่อยก็สองสร้าง <laughs> สร้างเล่งก็มีอยู่หลายอยู่ <laughs>
ใจกล ใจกลางไว้มากใจกลางไว้เลยเอาตะปูมาตีไว้เพราะมันดีมัดออกจากตัวนี้เลยมัดติดติดนั่นเลย
แมนแมน ขีดตัดเส้นนี้ก็ได้จ้า
โอเคเดี๋ยวหาใจกลางไว้ก่อน
จ้า
ฮะ
กันเส้นมันขีดตัดกันก็เป็นกลางแล้ว
เด้โอ้ย
นะครับบ่ต้องวิ่งก็ได้
โอเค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 แม่นลืม
ครับ
มันตัดกันไหม
รอบนี้สร้างมีอยู่4คนเพิ่นแบ่งกันมานะครับก็สิสงสัยสิถือแตะซุ่มแบ่งกันมานี่ล่ะตัวเลข <laughs> จะได้เห็นนำกันมื้อนี้แหละครับตัวเลขครับ <laughs> งานหลายหม่องครับเพิ่นแบ่งกันมา
ทางเห็นงานหลายหลายมอง ตีใจกลางนะถูกต้องใจกลางสีลืม โอเคมาพี่กัน ยาวเลย นั่นละ ที่จะได้ก็ไปตามเส้นเตอร์มัน
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ที่โอนเงินเข้ามานะครับมา ซอยกันเฮ็ดกันสร้าง
คนนำกันเด้อได้
ครับ นี่
นำกัน
พ่อเตียนครับหวัดดีครับพ่อเตียน
ครับครับสวัสดีครับโอ้ครับ
ออกโทรทัศน์เราเด้อเจ้า
นี่แหละครับโอ้
ครับอันนั้นสร้างสรรค์ครับ
สร้างมีสร้าง
สวัสดีครับ
สร้างเขียวครับสร้างเขียวพ่อเขียว
สวัสดีครับ ครับครับ
สร้างโต้ง
ครับครับครับ
นี่ให้
ที่
โศกๆมันๆไปนำกันรอบนี้สร้างก็ได้ มาเฮ็ดรอบนี้
มันกัน
รับประกันความมั่นครับรอบนี้
แน่น
รับประกันความมั่น้
โอ มัน
งวดที่แล้ว
นี่ครับพอดีตัว
<coughs> ก็ ถือแต่ FC ที่
ดูเบี่ยงเม็ดเศร้าเดี๋ยว
เอาไปซื้อสลากกินแบ่ง ถือ3ตัวไทายนะครับ
กันเขาจังเดือดไม่
ถือ3ตัวไทายกับ87844นะครับ3เลข3ตัวไทายรัฐบาลไทย งวดที่แล้วเพิ่นก็ถือหลายเยอะครับ ครับคุยกันไปจักน้อยครับเดี๋ยวผมจะบรรยายตัวเลขให้เบิ่งเด้อให้ชมนำกันครับ
กันแชร์ยักโอนตวงแชร์ยักกล้องแล้ว จะปูตัวนี้ไว้ก่อนนะ แข็งก่อน
ครับนี่ไล่กระเบื้องรอบ ขอบ อ่างนะครับ ตัวนี้เป็นไล่ เจ็บซี่มากน้ำบ่อนี่ไล่นี่ครับนี่ ทุกคนที่โอนเงินเข้ามามีส่วนร่วมในการทำบุญ รอบนี้เบิดทุกคนนะครับเด้อบ่สามารถที่อ่านออกได้ มันหลายครับ เพราะว่าก็ เฮาก็ทำบุญด้วยใจใสศรัทธาครับบ่ อีกอย่างหนึ่งแอดมินก็ทำงานคนเดียวเนาะครับ หลายอย่างก็เทิงสิมาหาหลังจากหวย รัฐบาลไทยออกแล้วก็มาตามต่อหวยลาว
เสร็จได้
สำหรับหวยลาวผมก็ปล่อยออกไปแล้วเด้อครับเด้อสำหรับหวยลาวรอบ
ก็ยังว่ากัน ไปแข็งก้อนน้ำไป เออมันคือกอ
วันที่21ครับรอบวันพุธที่21ผมก็ปล่อยออกไปแล้วเป็นสูตรเต็มก่อนนะครับเด้อปล่อยสูตรเต็ม
จะได้ขอแม่น
โค้งสุดท้ายผมยังสิคัดให้พี่น้องเหลืออยู่ประมาณ เน้นๆก็บ่เกิน4คู่นะครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาครับ
34เกือบ35ตีไป36 36แล้ว ฝันเขาบอกเอาอยู่ก้อนไปเนาะ เอาตัวนี้สักก้อนตัวนี้พอ
ครับก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับเด้อรอบ รัฐบาลไทยรอบวันที่1กรกฎาคม2566เด้อครับ รอบ เลขสูต
ปูนเอาไว้แล้วมัน
รจับคู่ลูกศรนะครับ
หิว พอเขาลงกับแจกแก้แล้วแหละ
ก็มี 98 56 27ออกมาแล้วนะครับเด้อ27ออกมาแล้ว แอดมินก็สิตัด ออกให้นะครับตัวนี้ คิดว่ามันบ่ออกรอบ3แล้วครับ27เพราะว่ามันออกมา2รอบแล้ว รอบที่3คันยังออกมาอีกก็ โตไผโตมันล่ะครับงั้น <laughs> แต่ว่าผมจับคู่ให้แล้วนะครับเด้ออยู่ในนี้ ส่วน85นี่มาจังใดก็คือตัวนี้นะครับ85แล้วก็85จับคู่ในลูกศรนี่นะครับ85ส่วน96ก็จับคู่ให้นะครับก็ถือว่าเด่นคือกัน96 69 2สูตรส้นกันนะครับ2สูตรสูตรนี้ก็ สูตรเลขตารางก็ งวดที่แล้ว มันบ่ออกอยู่หรอกที่ครับผมเลยตัดออก72นะครับก็มาเหลืออยู่3คู่ก็คือ65 69 29ด้วยครับ ส่วน สูตรจับคู่ลูกศรนะครับได้ก็คือมี85 25 69 59 28ครับวิ่งที่8กับ5ครับ
ได้เลยบ่ ได้เลย
ครับล่อโค้งสุดท้ายคือเก่าครับเพราะว่ารอบนี้เฮา ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งไว้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อครับเด้อเพราะว่าโค้งสุดท้ายเฮาจังค่อย มาเจาะ ว่าตัวใดสิเด่นนะครับเพราะว่ารอบนี้เฮาเจาะพันใด คันเจาะไปยามใดอั้นทุกเทื่อเด้อครับเด้อก็เลยบ่ทันต้องเจาะ ประมาณวันที่30ครับผมจังค่อยสิสรุปโค้งสุดท้ายให้เด้อครับเด้อ แต่ว่า FC เฮาอยากเอาไปเสี่ยง จับ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่ง อยู่ในนี้แล้วครับอยู่ในนี้มีชุดเด่นอยู่ประมาณ บ่เกิน3คู่ครับ ตอนนี้ก็ให้เอาไปเป็นการบ้านกันก่อนครับ <coughs> ถ้าเฮาระบุว่าตัวใดเป็นตัวเด่น อันนี้ก็เด่นคู่เดียวนะครับ85เฝ้าหารีบหาจับจองลอตเตอรี่ได้เลยครับรอบนี้85ตัวตรงนะครับ ถ้าเฮากลับไว้ก็ตัวเบาก็คือ58ตัวตรงก็คือ85นะครับบอกเซียนนาเดียก็จะบอกให้พี่น้องเฮาคู่เดียวก่อนนะครับสำหรับหวยรัฐบาลไทย ครับก็ แคปหน้าจอไว้พร้อมเลยครับ
มันบ่ มันบ่ตรงเป็นเรื่องครับ
นั่นแหละเห็นบ่ บัดนี้เป็นมันเรียกว่าแต่ว่า
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC อีกรอบนึงนะครับเด้อสำหรับการทำบุญซอยกันมื้อนี้ก็ ยังพันได้ถึง 50% นะครับประมาณเดือนนี้ก็อยู่ประมาณ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเซียนนาดีจะอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันเรื่อยๆครับหลังจาก นี้เป็นต้นไป ก็ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้ได้ สมดังปรารถนานะครับสำหรับโชคลาภก็ ลุ้นกันไปครับ สำหรับโชคลาภเฮาก็ลุ้นกันไป มีเขามีรถก็บ่ว่ากันนะครับเพราะว่าแนวมื้อนี้ก็เฮาบ่ฮู้ นำเสนอแค่เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน บางที่โชคมี บุญวาสนาเฮาตรงกันก็สิโชคมันไปนำกันคือเก่าล่ะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าผมจะติดตามให้ FC เฮาได้เบิ่งได้ชมต่อไปอีกนะครับเด้อสวัสดีครับ